คือเขามาแบบว่ายืนรอกันกลางฝนนะมึงดูดิถ้าเกิดว่าร้องเพลงกันกลางฝนจะสนุกขนาดไหนแต่ว่าแบบ
วันนี้กลับบ้านพักผ่อนนะคะทุกคน take care แล้วก็เดี๋ยวจะหาโอกาสมาพบทุกคนใหม่ แล้วทุกคนมาเจอกันนะ
วีวิโอเลตนักร้องดังถึงกับหลั่งน้ำตา กลายเป็นเรื่องฮือฮาสถานโลกออนไลน์ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ
คือเขามาแบบว่ายืนรอกันกลางฝนนะมึงดูดิถ้าเกิดว่าร้องเพลงกันกลางฝนจะสนุกขนาดไหนแต่ว่าแบบ
มีข่าวร้ายจะมาบอกอ่ะรู้สึกเสียใจมากที่ต้องมาบอกข่าวนี้เพราะว่าดูดิฝนตกอยู่แล้วทุกคนยังอยู่ตรงนี้ขอบคุณมาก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 เลยงั้นเอางี้ไหมในเมื่อตอนนี้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะร้องเพลงปากเปล่าหนึ่งเพลงด้วยกันไหม แต่ว่ามีข้อแม้ว่าต้องช่วยกัน โอเค มีขอบคุณมากจริงๆทุกคนน่ารักมากๆที่สู้กันแบบนี้วันนี้กลับไปอย่าลืมสระผมป่วยแน่นอนค่ะ อ่ะแล้วลองเพลงหนึ่งแล้วกัน เข้ามาจงให้อะไรอะไรอะไรฉันดีกว่า และ ฉันไม่ต้องการอะไรอะไรอะไรไปมากกว่า ตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุข ขอบคุณค่ะ วันนี้กลับบ้านพักผ่อนนะคะทุกคน take care แล้วก็เดี๋ยวจะหาโอกาสมาพบทุกคนใหม่ แล้วทุกคนมาเจอกันนะอีกสองเพลงเพลงไหน อ่ะปากเปล่าแบบนี้เลยใช่ไหม มันความสุข เมื่อเราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ ขอบคุณค่ะ กลับบ้านดีๆนะฝนมันตกหนักขึ้นแล้วอ่ะ
ซึ้งมากอย่าร้องไห้อยู่เนี่ย บ๊ายบายเจอกันกับดีๆนะคะ บ๊ายบายเจอกันนะคะกับดีๆค่ะ
เรียกได้ว่าแฟนคลับสู้ไม่ถอยจริงๆค่ะทำเอานักร้องสาวปลาปลื้มนับเป็นเรื่องราวดีๆท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาเดี๋ยวเราไปฟังคลิปร้องเพลงกันต่อเลยค่ะ
เข้ามาจงให้อะไรอะไรอะไร ฉันดีกว่า และ ฉันไม่ต้องการอะไรอะไรอะไรไปมากกว่า ตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุข ขอบคุณค่ะ วันนี้กลับบ้านพักผ่อนนะคะทุกคน take care แล้วก็เดี๋ยวจะหาโอกาสมาพบทุกคนใหม่ แล้วทุกคนมาเจอกันนะ อีกสองเพลง เพลงไหน อ่ะ ปากเปล่าแบบนี้เลยใช่ไหม มันเป็นความสุขของ เมื่อเราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ ขอบคุณค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ